เฮ้ย ช่วงนี้มันเป็นอะไรวะ โดนหลอกโดนทิ้งอยู่งี้จริง
ใครหลอกน้องหมวยอีกอะ
ความ เยอะพี่ช่วงนี้ความรักไม่ค่อยดีเลยค่ะ แล้วว่าแต่พี่มีอะไรคะเนี่ย ใครเนี่ย ใคร
ไม่รู้จักพี่จริงเหรอ
รู้จักสิพี่น็อตดูไบ
เออ ไม่ใช
อ้าวไม่ใช่หรอแล้วพี่น็อตไหนอะ
่ อันนี้พี่ต่อดูอะไร
อ๋อ
พี่ต่อดูไร
อ๋อโอเค
นี่วันนี้น้องหมวย งานเนี้ยต้องเป็นของน้องหมวยอย่างเดียวเลยเพราะพี่เคยไปขายพี่ไก่แล้วพี่ขายไม่ได้ราคา
แล้วเขาบอกพี่ว่าไงอะ
โอ้โหเขาซื้อพี่ไม่ดีอะดิพี่พี่เห็นคลิปน้องหมวยมาเนี่ยเขาซื้อซื้อน้องหมวยดีคนเดียวเลย
เดี๋ยวหนูจัด
อ่าอันเนี้ย พี่ซื้อมาหมื่นหนึ่ง อ่า
กำไรแบ่งกัน
กำไรแบ่งกัน จอบสามนวะ ขายได้เท่าไหร่หมวยสับเลย
จับ
สับเลยกำไรแบ่งกันนะ
เจอเลยพี่ไก่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอหมวย
อ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออย่างเดียว
อย่าพูดนะรู้ว่าคิดอะไรอยู่
ไม่ใช่
เรื่องอะไร
อย่าบังพี่ โอเคนะ
ไม่ทำเหมือนเจมส์เพื่อนรักหรอกแหม
โอเค
เหนื่อยพี่
เหนื่อยเหรอทำไมไปวิ่งมา
สวัสดีค่ะพี่ไก่สวัสดีค่ะพี่นนท์
น้องหมวยรอบที่แล้วกินข้าวไม่เสร็จเลยรีบไปไหนอะลูก
พอดีว่าหนูมีเรื่องที่จะต้องไปเคลียร์เขาอะค่ะเป็นยอดที่เราจะต้องไปจ่ายเขาอะค่ะพี่ไก่
อ๋อ ก็เลยไม่สนใจพี่เลย
ก็รีบกลับนิดนึงค่ะลืมบอกค่ะพี่ไก่
โอเคว่าไงวันนี้มีอะไร
สวยขึ้นปะเนี่ย
<laughs> วันนี้ค่ะเอาจอบหลวงพ่อไปรุ่นสามมาขาย
อืม อุ้ยนวาด้วยเท่าไหร่ลูก
สองหมื่นได้ไหมคะ
อุ้ยมันไม่ได้หรอกขายได้ยังไงสองหมื่น ซื้อให้หมื่นสามแล้วกัน
หูน้อยไปพี่ไก่
น้อยไปอะไรนี่หมื่นสามราคาสวยแล้วลูก
หูน้อยพี่ไก
น้อยยังไง่ หูนี่
น้องพี่ช่วยน้องมันไหม
ช่วยแย้ว
หรือ
เอางี้ดีกว่าอยากได้เท่าไหร่ เอาไม่ใช่หมื่นไม่ใช่สองหมื่น อยากได้เท่าไหร่
สักหมื่นหกค่ะ
เอางี้หมื่นหกก็ได้แต่ในเมื่อเรามีความรู้สึกดีๆต่อกันอ่ะมีขอมาจำนิดนึงได้ปะขอจับมือหน่อยได้ปะ ขอจับมือหน่อยได้ปะ โอเคพี่ซื้อให้ ก็แค่นี้
หมื่นหกนะคะ
โอเค เรารู้สึกดีแล้วนะพี่รู้สึกดีกับเรานะ
ค่ะ ก็ได้ค่ะ
อย่าทำให้พี่ผิดหวัง โอเคไหม
ช่วยน้องเอาไปพี่
ช่วยตลอดแหละรักไปแล้วไงหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้า
สวยขึ้นนะ
สิบหก นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
พี่อ่ะ ชอบเราไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แต่ถ้าอยากรู้ว่าพี่ชอบเราไปแล้วนะแค่นี้ละ
ขอบคุณค่ะที่มีความหวังดีต่อกันนะคะพี่ไก่ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
เห็นแก่เงินเรามันเห็นแก่เงิน
น่ารักนะพี่นะ
น่ารักน่ารัก
กลิ่นเงินนี่มันหอมจริงๆไอเราก็ไม่อยากจะทำกับพี่ต่อแบบนี้เลย เห็นช่วงนี้เครียดๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทุน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก คนละสี่สี่พันแล้วกันคนละสอง ขอโทษนะ ขอโทษนะพี่ต่อ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอีกแล้วหมวยหวานเจี๊ยบ พอดีเลยได้รองเท้าใหม่ ไปครับผม พี่ตาน้องหมวยมาแล้ว
อุ้ย
เป็นไงเป็นไง
โอ้ย
หนูไปจัดการพี่ไก่มาแล้ว
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
จบไปหมื่นสี่พี่
หมื่นสี่คุณพี่หมื่นหนึ่งก็คนละสองพันดิ
เดี๋ยวหนูนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นอันนี้ทุงนะทุงทุงทุง
โอเค
ไอ
คนละครึ่งสองพันโอเค
ทุงไปแล้วก็กังไรดิ
โอเครู้เรื่อง
หนูไปแล้วละพี่
ถ้าอย่างเงี้ยคบกันยาว
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะใช้บริการน้องหมวย
สวัสดีค่ะ หมวย อกหักอ่ะก็แค่หาใหม่แต่ถ้ายังไม่มีคนดามใจอ่ะ มีพี่ได้นะ
พี่ลูกก็มีเมียก็มีพี่ไก่ต่อยนะพี่ไก่ห่วงนะหนูอ่ะ
พี่ไก่เหรอ